ค่ะและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็
กุลกับพิษณุโลก VC นะฮะ
ค่ะ
อันดับที่ 3 นะฮะ ส่วนประเสริฐนิกรกุลครับ กิตกรเสิร์ฟครับ จ่ายลูกนี้โอ้โหติดบล็อกเลยครับลูกแรกยังไม่ลงครับฟรีบอล นะครับโอกาสของพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งมาที่เดิมเลยครับแล้วตีลูกนี้บล็อกเดียวๆนะครับเป็นปัญญาครับตีลูกนี้ลงไป ครับเสิร์ฟครับ บอลแรกดีครับวนมาทับเอ็กตีสวยครับลูกนี้บอลเข้าก็เล่น
ท้ายค่ะประเสริฐ
เสิร์ฟครับลูกนี้บอลแรกพุ่งมาหน่อยตีติดบล็อกครับบอลเร็ว สามเมตรกลางโดนบล็อกยังได้ครับโอ้ยแม่พยายามจะเอากลับมากลายว่าเพื่อนเล่นต่อไม่ได้แล้วครับ
ศิลปินจำเป็น รับงานแล้วเต้นเต็มที่
กิติทัศน์เสิร์ฟครับไม่ค่อยดีครับบอลแรกแก้ก่อนครับลูกนี้ตีติดบล็อกลงด้วยครับ เพิ่งจะลุกขึ้นมานะครับจากกริดวรินทร์เสิร์ฟต่อครับ ตีโอ้โหคราวนี้ตีแก้สวยครับสุวิทย์ หลบมุม ยังเป็น set point ของพิษณุโลกวีซีอยู่ครับ วิรุธเสิร์ฟ บอลแรกสวยเลยสุวิทย์ตีลูกนี้เรียบร้อยครับ จัมเสิร์ฟ บอลแรกดีแล้วสุวิทย์อัดเลย เดียวๆแบบนี้ครับ
สุวิทย์ลงไปเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟวางมารับขึ้นมาค่ะณัฐพลต้องตีแก้ค่ะจักริดไม่ยังได้นะคะจักริดอีกครั้งหนึ่ง ตีโดนบล็อกออกไปค่ะโอ้โหสรุปสุดท้ายนะคะ ฝีมือของจักริดถนอมน้อยค่ะส่งผลให้ประเสริฐนิกรกุลนะคะ เอาชนะในเซตนี้ไปได้ค่ะ 25-20 สรุปผลการแข่งขันค่ะ